สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาลองทีม2แท้งนะครับ2 damage แล้วก็1 heal นะครับ มาพูดถึงตัวแท้งหลักกันดีกว่านะครับน้องโกโก้นะครับน้องโกโก้นะครับของผมนะครับจะใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะครับ ส่วนออฟรองครับจะเน้นไปทางลดความเสียหายเลยนะครับของผมก็ประมาณ 37.2% ครับ ป้าโฮลี่ครับก็ใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะครับ ออฟรองก็เหมือนเดิมครับเน้นไปทางลดความเสียหายครับของผม48.2%นางฟ้าครับก็ใส่เหมือนเดิมครับใส่เป็นโจมตี3นะครับแล้วก็ cool time 2ครับออฟรองก็ประมาณนี้นะ cool time กับลดความเสียหายนะอ่ะขอเร็วๆแล้วกันนะครับ ส่วนทวิตนะครับผมใส่แบบนี้ครับใส่เป็น cri 3ครับแล้วก็โจมตี2นะ ส่วนออฟรองครับจะเน้นไปทาง critical นะครับ 36% นะแล้วก็ลดความเสียหายนิดหน่อยๆนะครับ ส่วนเพียวครับใส่เป็นเหมือนเดิมครับใส่เป็น cool time 3ครับแล้วก็ลดความเสียหาย2นะ ออฟรองเหมือนเดิมครับ cool time 12.3% แล้วก็ลดความเสียหาย 32.3% นะครับ บัตรที่ใช้นะครับจะเป็นตำราขนนกชุบชีวิตแล้วก็นาฬิกานะครับ
2,000 years later.
มาประเดิมทีมแรกนะครับมีเคียวคิด้วยเป็นทีมอะไรเอ่ยทีมนี้ เดายากนะครับ เจอน้องหมึกด้วยนะ เป็นทีมใหม่เลยเนี่ย ผมไม่ค่อยเจอนะทีมนี้ นี่ครับ combo นะครับ ทวิตลีฝั่งผมยิงแรงมากนะเมื่อกี้ เลือดหายไปครึ่งหลอดเลยนะ ไป ทางฟ้าครับ น้องโกโก้ทวิตยิง เจาะได้เยอะเลยนะครับข้อดีของทวิตนะครับมันจะทำ damage ตาม critical นะครับยิ่ง cri ดีเท่าไหร่นะครับ damage ก็ยิ่งเยอะขึ้นนะ นี่ครับ โอ้โหอย่างแรง โอเคครับชนะนะครับรอบนี้ ได้มากี่ถ้วยเอ่ย ได้มาแค่2ถ้วยเองนะครับ rank ต่างกันนะครับ damage ก็ประมาณนี้ครับ
3 hours later.
มาลอง rank ที่ใกล้ๆเคียงกันดีกว่าเพื่อนๆมา ทีมนี้ตัวที่ปิดผมก็เดายากอะเดี๋ยวนี้ทีมมันหลากหลายนะครับ เอ้า เจอทีมน้องหมึกอีกแล้วเดี๋ยวนี้น้องหมึกเขาใช้กันเยอะเลยเพื่อนๆ เจอบ่อยมาก แต่ว่าทีมนี้เจาะไม่ค่อยเข้านะเมื่อกี้ทวิตของผมเจาะนะครับ น่าจะใส่ลดความเสียหายมาเยอะนะ แต่ฝั่งเขานี่โจมตีอย่างแรงเลย ไปทวิตยิง ได้อยู่เพื่อนๆรอบที่2ครับ เจาะค่อนข้างจะเข้าอยู่นะเมื่อกี้ ไป ขนนกชุบชีวิต สวยนางฟ้าระเบิด สูสีนะครับเนี่ย โอเค ผมว่าทวิตเป็นตัวที่ใช้ดีตัวหนึ่งนะครับทำ damage ได้เยอะเลยเนี่ย แล้วก็ทำ damage หมูด้วยนะครับค่อนข้างจะแรงเลย เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับได้มา11ถ้วยนะ ทวิต 1.5 ล้านครับนางฟ้า 1.7 ล้านนะพอๆเลยนะครับ อ่ะเป็นไงบ้างครับสำหรับทีมนี้ครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะโอเคคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ